น้องคิดขึ้นเลยครับระวังจักรยานล้มนะลูก น้องคิดขึ้นรถจักรยานจะไปโรงเรียน อุ้ยอุ้ยอุ้ยดีๆลูกดีๆ นะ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  ทำดีๆลูกทำดีๆ เขาขึ้นกันยังไงเออ แล้วจักรยานล้มจะทำยังไงเออเตรียมตัวจะไปโรงเรียนแล้วนะครับน้องคิดนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ไปส่งน้องคิดไปโรงเรียนใส่แมสนะครับใส่หมวกฝุ่น พี เอ็ม เยอะมากนะครับฝุ่นเยอะมากช่วงนี้ นะครับ กำลังจะไปส่งน้องคิด ไปโรงเรียนตอนเช้านะครับวันนี้วันจันทร์นะครับเพื่อนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้นะครับ ไปโรงเรียนกันเลย ส่งน้องคิดเข้าโรงเรียนนะครับเนี่ยหวัดดีคุณครูก่อนไปล่องห้องเรียนนะครับนี่ครับไปแล้วน้องคิดไปแล้วนู่นนู่น คนเขาจะมาส่งลูกนะครับ ส่งลูกที่โรงเรียนเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับโอ้โห เป็นลุงตุงลุงตุงกันเลยนะครับ มาดู เด็กดื้อนะครับอันนี้เด็กดื้อครับน้องเวนกินข้าวนะครับดูสับกินข้าว น้องวินครับน้องวินเอ๊ะเอ๊ะ ไม่มองไม่สนใจ ครับอาหารกิน ไก่ทอดนะครับ นี่ครับไก่ทอด อันนี้ครับ น้องวินกินอะไรครับ เนี่ยกินเป็นไหม โอ้ยทำไมกินอย่างนั้นลูกบอแต่วิธีการกินข้าวนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ เด็กดื้อใส่รองเท้าเร็วๆใส่รองเท้าเร็วเด็กดื้อ ใส่รองเท้าไปซื้อกับข้าวกับพ่อปะ เร็วๆเออใส่รองเท้าแล้วปะ ตอนนี้พาน้องเวนมาซื้อกับข้าวนะครับ อาหารตามสั่งข้าวราดแกงนะครับ วิ่งแล้ววิ่งแล้วไปไหนเนาะ ไปไหนเนาะไปไหนเนาะ วิ่งแล้วไปแล้วไปแล้ว น้องวินได้อะไรครับหมูปิ้งแล้วลูกโอ้น้องวินได้หมูปิ้งไม้ละสิบบาทนะครับ โอ้ยเลียกินเหรอเลียกินเหรอ อันนี้ครับอาหารเช้านะครับ อาหารเช้าของ ของผมวันนี้นะครับนี่ ผัดดอกบรอกโคลี่นะครับนี่ผัดดอกบรอกโคลี่นี่ก็น้ำเต้าหู้นะครับ ห้าสิบบาทนะครับ พร้อมกินแล้วครับ อาหารเช้าวันนี้กินประมาณนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ คำโตๆไปเลยนะครับ อื้อหือ อร่อยมากนะครับ กินด้วยกันนะครับ